สอนน้องบอมนะครับ
ปล่อยไม้ปล่อยไม้
จับงูจับงู
ไอ้เหี้ยงูบอกไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่าหลุดออกมาเลย
ของปุ๊บอย่าให้มันงอดึงให้ตึง
ไม่ได้ไม่ได้
ดึงตัวไหมตึงไง
ไม่ได้
เฮ้ยหนึ่งโดนแล้ว
ไม่ได้
ตัวโดนอะไรมาว่าดำเลย
เอาวิธีการนะครับ คนหนึ่งต้องจับบริเวณหางไว้นะครับ ดูฝั่งตรงข้ามนะครับ
ถ้าเขาไม่ได้
นะ
เข้าอีกต้องเข้าอีก
แล้วก็อีกคนหนึ่งให้ดูช่วงหน้านะครับนะ อาจจะต้องดึงไว้อย่างนี้นะครับนะ ไอ้คนหนึ่งถึงจะใช้ตัวห่วงนะครับรัด
โอ้ยต้องร้องไม่ลึกขนาดนั้นหรอก
ไป
ลึกไปบอม
ไม่ได้หรอก บอมไม่เอาเชือกออก
เดินมาหน้าเดินมาหน้า
ได้ไอ้ตีหน้าอยู่ด้วยเหรอ
หัวนี่นี่
สีหน้ามาเท่านี้นะ
คนนั้นไม่อยากงูบอก
อันนี้น้องใหม่นะน้องปอม ยังไม่เคยจับนะครับ ใช่ อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ปอมค่อยๆเข้า ปอมดูถ้ามันขดอย่างเงี้ยนะถ้ามันขดแบบนี้คือมาเตรียมระยะที่มันสามารถพุ่งออกมาหาเราได้ คนนู้นอ่ะคนหลังอ่ะเขาดูไว้ให้เราอยู่แล้ว ค่อยๆเข้า ค่อยๆเบาๆเบาใจเย็นใจเย็น แค่หัวคอมัน
ได้ ไม่แน่นไม่แน่นห่างไป สุดมือมันห่างไป
แล้วจับปลายเชือกด้วย กดปลายเชือกเลยไม่ใช่ว่ากดแต่ข้อเชือกไม่กดไม่ดึง
ไปนั่น
โดนนี่
ไอ้หนึ่งวัดดิยาวเท่าไหร่ หนึ่ง
ตาย
วัดดิยาวเท่าไหร่
วัดมันวัด
ยกมันออก
เชือกมันเหรอ แล้วไปจะยืดอ่ะลองยืดตัว
ยืดดึงไว้เฉยๆดึงออกมา ดึงให้ตัวมันตรง จะวัดหน่อยตัวนี้ยาวเท่าไหร่
อย่างนั้นไม่ดีว่ะจับหางคนนี้อย่างนั้นไม่ดีหรอกมันหายใจไม่ออกมัน ดึงหางไว้คนนึง มันดึงหางคนนึงดิ
ยังปล่อยยัง ปล่อยนะ
แต่ให้ยืดได้ยัง ให้ยืดได้ยัง ก็
เดี๋ยวใจเย็น อ้าว
ยืดนะ
เผาวัดเลย
จับเป็นไหมนะ จับได้ไหมนะ หัวงูเนี่ยช่วยหนึ่งจับ
จับหางจับหางจับหางเออ
ใช่เอาไม้โอ้
จับอย่างนั้น
ตอมย้ายมันไม่ได้ออกมานี่เลยนานแล้วตัวเนี้ย
ตั้มดึงไว้นานดึงจะยืดนะ
แค่ล้างหางแล้วก็ฟาดไปแล้วเข้า
เอา
เท่าไหร่ ตัวนี้ยาว4 เมตร 45
4 เมตร
โอ้
50อ่ะ
4 เมตร 50
4 เมตร 50
วัดจากมือพี่ต้อมด้วย
4 เมตร 50ครับไซส์นี้
เอาทำอะไรต่อ
อ้าวกระสอบ
กระสอบ
ปล่อยมันไปไหน
อ๋อตัวมันโดนสีนี่หว่า <laughs> ดำเมี่ยมเลย
น้องชายปล่อยไหนวะเนี่ย
งูไทยเท
ทำไมอ่ะ ไม่รู้ว่าพูดไปเรื่อย
งูไทยเท
เดี๋ยวจะเอาใส่กระสอบนะครับ ช่วงกลางตัวสายครับ ตอนนี้สำคัญ
แหม โอ้ปิดกระสอบกูจะให้ มันปิดให้กระสอบอ่ะ
ร้อยนะครับ มัด
เขาเนี่ยเอามาทำไมจ๊ะ
ยังวางของก่อน
เหม็นมากตัวนี้ใหญ่มาก
รอบสามสองรอบ
พี่ต้อมตรงนี้มีก๊อกเนี่ย
อันนี้งูเห่า
น้ำไม่ได้เผา ราดน้ำไว้
อันนี้งูเห่าครับ
ปล่อยหาอะไรอ่ะ
สวยแล้วเนี่ย
งูเห่านี่เดี๋ยวเอาไปส่งเสาวภานะครับเสาวภา